วันนี้เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าแชร์ Wi-Fi หรือแชร์ hotspot Wi-Fi ของโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note 9 มีอะไรให้เล่นมั่งไม่รู้มาเล่นดูก่อนแล้วกันเอาว่าเราก็มาตั้งค่าแชร์ Wi-Fi ต้องบอกว่าแชร์ Wi-Fi คืออะไรก็คือการแชร์อินเทอร์เน็ต ปกติโทรศัพท์มือถือเราก็เชื่อมอินเทอร์เน็ตจากซิมเนาะโดยปกตินะโดยปกติบางคนก็ปกติแชร์ไวก็รับ Wi-Fi จากบ้านเป็น Wi-Fi บ้านก็อีกแบบหนึ่งมันก็นั่นแหละ ถ้าเกิดเรา มีการใช้งานอินเทอร์เน็ตจากซิมการ์ดก็คือเราซื้อซิมมือถือมาแล้วเราก็มาเสียบใส่เครื่องแล้วก็มีโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตใช้แบบจำกัดไม่จำกัดก็แล้วแต่แต่เราอยากจะ ให้อีกเครื่องหนึ่งของเราเล่น Wi-Fi ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรามีโทรศัพท์2เครื่องเราก็จะแชร์ Wi-Fi เป็น Wi แล้วก็แชร์อินเทอร์เน็ตด้วยสัญญาณ Wi-Fi ออกไปให้อีกเครื่องนึงจับสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็เล่นได้ อันแหละมาเรามาตั้งแชร์เราก็มาตั้งรหัสอันนี้ก็เป็นการตั้งการแชร์ Wi-Fi เนาะเราไปในตั้งค่ากันนี่เวลาจะตั้งแชร์ก็ต้องเข้าไปในตั้งค่านะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปเลือกนี่เขาจะมีคำว่า hotspot แบบพกพากดเข้าไปในนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยมันเปิดอยู่นะจ๊ะเราจะสังเกตเห็นในนี่เปิดอยู่นี่ hotspot ก็เปิดให้อีกเครื่องหนึ่งเล่นเนาะ อันนี้ก็มาตั้งค่านี่ติดตั้งเขาจะใช้คำว่าติดตั้ง hotspot แบบพกพาอันนี้ต้องใช้ อะไรนะจุดขาวๆเลยเพราะอะไรเพราะพู่กันเราหายมากดเข้าไปหลังจากกดเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นคำว่าข้างในเนี่ยก็จะมีการตั้งชื่อตรงนี้เป็นการตั้งชื่อ เราจะตั้งชื่อว่าอะไรเราก็ตั้งไปอันนี้เนี่ย เราจะเห็นชื่อนี้เวลาเราเปิด Wi-Fi ขึ้นมาด้วยโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเราจะเห็นชื่อนี้ถ้าเห็นชื่อนี้ก็คือ Wi-Fi ที่เราแชร์ของเราของคนอื่นชื่ออะไรก็ของเขาโอเคไหมเราก็ตั้งชื่อแบบที่เรา เห็นแล้วโอเคอันนี้ของเราคือมันไม่ซ้ำกับชาวบ้านเขานะพี่ลองเปิด Wi-Fi พี่ดูก่อนนะว่าแถวบ้านพี่มันมีสัญญาณอะไรบ้าง อันนี้เสร็จแล้วเราก็มาตั้งรหัสผ่าน ตรงนี้เป็นรหัสผ่านที่เราตั้งเราอยากเห็นรหัสเราก็กดลูกตาตรงนี้เราก็จะมันก็จะปรากฏรหัสขึ้นมาให้เราว่าเราใช้รหัสอะไรเราจะได้รู้บางทีตั้งเสร็จ ลืมไม่รู้รหัสตั้งอะไรไว้ก็มากดอีตรงเนี้ยเนี่ยลูกตาข้างหลังรหัสผ่านตรงนี้เนี่ยนะจะตั้งกี่ตัวพี่ก็ตั้งไปจะให้มันลำบากลำบากหน่อยก็ตั้งทั้งตัวเลขทั้งตัวอักษร ให้มันคละคละกันตัวอักษรตัวใหญ่บ้างเล็กบ้างมันจะได้ลำบากถ้าพี่คิดว่าไม่อยากจะลำบากพี่ก็ตั้งให้มันง่ายๆคนอื่น เขาจะได้ใช้ได้ด้วย หรือไม่ต้องตั้งเลยไหมอันนี้ไม่ต้องตั้งเลยไหมไม่ต้องตั้งคนอื่นก็ได้ใช้ได้ไงอันนะมันจะลำบากพี่ก็ตอนที่คนอื่นเขามาจับใช้แล้วพี่จะช้านะมันจะอะไรหรอกคือมีคนมาช่วยเล่นนะแต่คนที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตของเราได้ก็ต้องอยู่ใกล้เราในรัศมีสัก 10-20 เมตรน่ะเขาจะเล่นได้แต่ถ้าเกิดไกลออกไปกว่านั้นก็สัญญาณของเราที่เราส่งออกไปมันไปไม่ถึงก็เล่นเราไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหเปิดสัญญาณ hotspot Wi-Fi คนเชียงใหม่มาเล่นของเราได้เป็นไปไม่ได้พี่ แค่ข้างบ้านเนี่ยไม่รู้จะเล่นได้หรือเปล่าเลยนะอันนี้เขาก็ตั้งเป็นรหัสอะไรนะ ระบบความปลอดภัยอยู่แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งอะไรเวลากดลงไปเขาก็จะบอกว่าเรื่องความปลอดภัยอาจจะแบบมีหรือไม่มีตอนนี้มันเป็นแบบมีแบบมีก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรก็จะมีคำถามตามมาแล้วคลื่นย่านความถี่ Wi-Fi ที่กระจายจากเครื่อง Redmi Note 9 เนี่ยมันมีอะไรบ้างก็มี 2.4 กับอะไรกดลงไปเราก็จะเห็นข้างล่างคลื่นย่านความถี่5 กิกะเฮิรตซ์ ผมชอบ 2.4 มากกว่าเพราะมันได้ไกลกว่าถ้ามันก็โอเคนะจะเอา5 กิกะเฮิรตซ์ก็ได้มันจะได้แรงๆไงแต่ว่ามันจับสัญญาณได้แรงมันอยู่มันก็เปลืองแบตมันก็อยู่ใกล้ๆก็ไม่มีประโยชน์อะไร มันก็แค่สัญญาณแรงใช่ไหมเรา 2.4 ก็น่าจะเหลือๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยให้มันได้ระยะไกลหน่อยเราชอบให้มันไกลไม่มีอะไรมากมายอ่ะเสร็จแล้วเราตั้งเสร็จปั๊บเราก็กดติ๊กถูกมุมขวาข้างบนนี่ครับนี่ติ๊กถูกลงไปเมื่อเราติ๊กถูกแล้วนี่ก็คือ เราตั้งเสร็จแล้วก็เป็นการ save ทุกอย่างที่เราตั้งโอเคไหมหลังจาก save เสร็จปั๊บเนี่ยเราลองมาเปิดดูนี่เวลาเราก็ไปอีกโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอันนี้เราเปิดสมมติเราเปิดแล้วนะ hotspot Wi-Fi ตรงเนี้ยเราเปิดอย่างนี้เนี่ยนะเปิดแล้วนะหลังจากนั้นเราก็ ไปที่ในโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งไม่ใช่ไปในเครื่องเดียวกันเครื่องเดียวกันมันเปิด hotspot พร้อม Wi-Fi ไม่ได้เข้าใจไหมโอเค เราก็มาที่ Wi-Fi สิเดี๋ยวถามว่าไม่บอกอีกอ่ะเราก็มาที่ Wi-Fi ในเครื่องโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งของคุณนะคุณก็ไปที่ Wi-Fi แล้วเปิดแชร์เครื่องนี้แล้วเราก็เปิด Wi-Fi ขึ้นมา แล้วเปิด Wi-Fi ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันจะมีเครือข่ายอะไรล่ะไม่มีเลยเหรอเดี๋ยวสิพี่ โอเคมีละนี่แล้วก็จะมีเครือข่ายโผล่ขึ้นมาเยอะแยะเต็มไปหมดเราตั้งชื่ออะไรก็อันนั้นแหละเราจะเชื่อมต่อก็แค่ติ๊กลงไปอันนี้สถานการณ์สมมุตินะพี่ติ๊กลงไปมันก็จะให้เรากรอกรหัสผ่านเราก็กรอกรหัสผ่านอย่างที่เราตั้งเอาไว้ปุ๊บแล้วเราก็กดเชื่อมต่อเมื่อกดเชื่อมต่อแล้วเนี่ย มันก็จะสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้อันนี้ก็เป็นการตั้งค่า Hotspot Wi-Fi ในเครื่อง Xiaomi Redmi Note 9 ก็ ไปใช้ไปเล่นเอาก็แล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าบอกไม่ครบบอกให้ครบบอกครบก็หาว่าพูดมากบอกไม่ครบก็บอกว่าฟังไม่เข้าใจ กลุ้มใจคนทำคลิปจริงๆเลยอ่ะน่าจะละเอียดพอแล้วล่ะนะทั้งตั้งค่าทั้งรับทำยังไงครบถ้วนกระบวนความแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ